เมื่อเวลา 23:06 น.วันที่ 7 สิงหาคม ศูนย์วิทยุเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยา รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาท โดยเหตุเกิดภายในซอยเย็นสบายพัทยาใต้ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงรีบนำกำลังเจ้าหน้าที่สายตรวจไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวตะวันออกกลาง สัญชาติคูเวต กลุ่มใหญ่ ฝั่งละประมาณ 20 คน ยืนโต้เถียงด่าทอกันไปมา โดยพยายามจะบุกเข้าไปทำร้ายอีกฝ่าย โชคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาระงับเหตุไว้ได้ทัน โดยประชาชนได้ถ่ายคลิปความวุ่นวายไว้ได้ จึงมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นหลักฐาน สอบถามพนักงานร้านอาหารได้เล่าเหตุการณ์ว่า ก่อนเกิดเหตุเห็นกลุ่มชาวตะวันออกกลางสองกลุ่ม นั่งรับประทานอาหารกันคนละโต๊ะ แต่ไม่รู้ว่ามีปากเสียงเรื่องอะไรกัน ลุกขึ้นมาพยายามจะชกต่อยกัน แต่พนักงานร้านได้ห้ามไว้ ตอนแรกคิดว่าเรื่องจะจบ แต่ไม่นานสองฝ่ายก็ยกพวกกันมาแน่นซอย จึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาระงับเหตุดังกล่าว นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งจุดที่ชาวบ้านได้บันทึกภาพวิดีโอไว้ได้เช่นกัน เป็นภาพการโต้เถียง พยายามจะเข้าไปทำร้ายร่างกายของชาวตะวันออกกลางด้วยกัน โชคดีที่มีคนห้ามปรามไว้ จึงไม่ได้เกิดเหตุร้ายหรือมีผู้บาดเจ็บแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่อยู่ภายในซอยดังกล่าวเป็นอย่างมาก แต่ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เดินทางมาตรวจสอบและระงับเหตุไว้ได้ทัน ก่อนที่จะบานปลายเหมือนเช่นที่ผ่านมา
หน้าพี่แล้วมันก็เบิ้ลใส่
เราก็ขับมาปกติแล้วพี่
ใช่ค่ะหนูว่ามากับแฟน
อาหรับอาหรับแฟนเราเป็นอาหรับใช่ไหม
มากับแฟน
ใช่ใช่
อ่ะแล้วเขามาปาดหน้าเราเขาเบิ้ลใส่แล้วเราก็ไม่ได้ด่าอะไรเขา
ก็มันก็ด่ากันกลับไปกลับมาพวกนั้นก็คือบ้านเขาอ่ะเขาก็ด่า
ก็คือเหมือนการขี่รถปาดหน้ากัน
แล้วเขาได้มาทำร้ายร่างกายอะไรเราไหม
ไม่ค่ะก็แค่เถียงกัน
เขามีปากเสียงกันเฉย
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.